Welcome back RA AUTO วันนี้เราจะพาคุณมาดูรีวิวแบบเจาะลึกเกี่ยวกับสมรรถนะและราคาของยานเกราะสายรบ CV90 Infantry Fighting Vehicle หรือ IFV รุ่นปี 2025 ซึ่งถือเป็นหนึ่งในยานเกราะที่ล้ำสมัยและอเนกประสงค์ที่สุดในสนามรบยุคปัจจุบันไม่ว่าคุณจะเป็นแฟนคลับเทคโนโลยีทางทหารนักวิเคราะห์ด้านความมั่นคง หรือผู้ที่หลงใหลในนวัตกรรมการรบนี่คือ ยานพาหนะที่คุณไม่ควรพลาดเด็ดขาด CV90 รุ่นปี 2025 นี้มีความพิเศษอย่างไร แม้ว่าแพลตฟอร์ม CV90 จะเปิดตัวครั้งแรกตั้งแต่ยุค 1990 S แต่รุ่นล่าสุดปี 2025 ไม่ใช่แค่การอัปเกรดเล็กน้อย แต่เป็นการยกเครื่องใหม่หมดทั้งระบบวิศวกรรม โดย BAE Systems Hägglunds ของสวีเดน โดยอ้างอิงจากประสบการณ์จริงในสนามรบหลายทศวรรษ และนำเอาเทคโนโลยีล่าสุดทั้งในด้านเซ็นเซอร์ระบบอาวุธ การป้องกันและความอยู่รอด ของลูกเรือมารวมไว้ในแพลตฟอร์มเดียว ในด้านสมรรถนะรุ่นปี 2025 ติดตั้งเครื่องยนต์ดีเซลสแกเนียรุ่นใหม่ ให้กำลังมากกว่า 1,000 แรงม้า ซึ่งช่วยให้รถมีความคล่องตัวสูงแม้ในพื้นที่ภูมิประเทศที่ยากลำบากเช่นป่าเขาเมือง หรือสนามหิมะ CV90 สามารถวิ่งได้ถึง 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนน และประมาณ 40 ถึง 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในเส้นทางออฟโรด ซึ่งถือว่ารวดเร็วมาก เมื่อเทียบกับน้ำหนักและขนาดของตัวรถ การออกแบบของช่วงล่างก็ได้รับการปรับปรุงใหม่ ด้วยระบบกันสะเทือนแบบไฮโดรนิวแมติกที่ทันสมัย สามารถปรับระดับได้ตามลักษณะภูมิประเทศแบบเรียลไทม์ระบบนี้ไม่เพียงช่วยให้ตัวรถวิ่งได้อย่างมั่นคง แต่ยังลดแรงกระแทกต่อกำลังพลภายในช่วยให้ทหารที่อยู่ในรถสามารถปฏิบัติการได้อย่างมีประสิทธิภาพแม้ในระหว่างการเคลื่อนที่ เรื่องอาวุธคืออีกหนึ่งจุดแข็งของ CV90 ปี 2025 โดยทั่วไปแล้วจะติดตั้งปืนอัตโนมัติขนาด 35 มิลลิเมตร หรือ 50 มิลลิเมตร แล้วแต่เวอร์ชันสำหรับเวอร์ชันที่ใช้กันในปีนี้ส่วนใหญ่ จะใช้ปืน XM9 1 3 Bushmaster ขนาด 50 มิลลิเมตร ซึ่งมีอานุภาพการยิงที่ทรงพลังมากกว่ารุ่น 30 มิลลิเมตร เดิมหลายเท่า ปืนนี้สามารถยิงได้ทั้งกระสุนจักระกระสุนระเบิด และกระสุนควบคุมวิถีอัจฉริยะทำให้สามารถต่อสู้ได้ทั้งกับยานเกราะเบาเฮลิคอปเตอร์และโดรน นอกจากนี้ยังมีระบบควบคุมการยิงขั้นสูงที่รวมเอาเรดาร์กล้องอินฟราเรดและระบบตรวจจับความร้อนเข้าด้วยกันทำให้สามารถตรวจจับเป้าหมายได้แม้ในสภาพแวดล้อมที่มีหมอกควันหรือกลางคืนตัวระบบสามารถล็อกเป้าหมายอัตโนมัติ และยิงในเวลาเพียงไม่กี่วินาที ไม่ใช่แค่เรื่องอาวุธ แต่ระบบป้องกันตัวของ CV90 ปี 2025 ก็อยู่ในระดับแนวหน้าตัวรถใช้เกราะหลายชั้นรวมถึงระบบป้องกันเชิงรุก Active Protection System ที่สามารถตรวจจับและทำลายขีปนาวุธต่อต้านรถถังก่อนที่จะเข้าถึงตัวรถจริง ๆ ได้ทันทีเทคโนโลยีนี้คล้ายกับที่ใช้ในรถถัง Merkur และ K2 Black Panther ระบบเซ็นเซอร์รอบทิศทาง 360 องศา ก็ถูกติดตั้งรอบคันพร้อมกล้องมุมกว้างกล้องความร้อน และระบบแจ้งเตือนอัตโนมัติทำให้คนขับ และผู้บังคับบัญชาสามารถมองเห็น และประเมินสถานการณ์รอบคันได้ตลอดเวลานอกจากนี้ยังมีระบบเชื่อมต่อข้อมูลแบบเรียลไทม์กับหน่วยอื่นๆ ในสนามรบช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติการร่วมกันระหว่างหน่วยรบหลายฝ่าย ด้านภายในรถรองรับกำลังพลได้ประมาณ 8 12 นายขึ้นอยู่กับการตั้งค่าภารกิจพื้นที่ภายในกว้างขวางกว่ารุ่นเดิมมีที่นั่งดูดซับแรงกระแทกและระบบระบายอากาศที่ได้รับการปรับปรุงเพื่อความสบายในสภาพแวดล้อมที่ร้อนหรือเย็นจัด ระบบอิเล็กทรอนิกส์ภายในได้รับการปรับปรุงอย่างมากมีหน้าจอสัมผัสสำหรับการควบคุมระบบอาวุธการสื่อสารและภาพจากกล้องรอบคันแบบเรียลไทม์ทั้งยังสามารถควบคุมโดรนหรือ UAV ขนาดเล็กจากภายในรถได้ด้วย เรื่องราคานั้นในปี 2025 ราคาต่อคันของ CV90 จะอยู่ที่ประมาณ 10 13 ล้านเหรียญสหรัฐทั้งนี้ขึ้นอยู่กับโมดูลที่เลือกติดตั้งเช่นปืนใหญ่หลัก ระบบ APS เซ็นเซอร์ขั้นสูง หรือระบบควบคุมอัจฉริยะเมื่อเปรียบเทียบกับคุณสมบัติแล้ว ถือว่าราคาสมเหตุสมผลมาก โดยเฉพาะเมื่อเทียบกับแพลตฟอร์ม HEV รุ่นใหม่ๆ อย่าง EFK 41 หรือ Punic ของเยอรมัน อีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้ CV90 ได้รับความนิยมในหลายประเทศคือความสามารถในการปรับแต่งตามความต้องการของกองทัพผู้ใช้งานไม่ว่าจะเป็นการติดตั้งปืนกลขนาดใหญ่ยิงระยะไกลระบบวอลจรวดหรือแม้แต่ใช้เป็นฐานควบคุมโดรนหรือระบบสงครามไซเบอร์ CV90 ก็สามารถทำได้ทั้งหมด CV90 ปี 2025 ได้รับการสั่งซื้อจากหลายประเทศ เช่นสวีเดนฟินแลนด์สวิตเซอร์แลนด์และเนเธอร์แลนด์ และกำลังได้รับความสนใจจากอีกหลายชาติในยุโรปและเอเชียด้วยคุณสมบัติที่ครบเครื่องทั้งการรบตรงการลาดตระเวนและการสนับสนุนทหารราบมันกลายเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆของยุทโธปกรณ์ยุคใหม่อย่างแท้จริง เมื่อพูดถึงการบำรุงรักษาตัวรถถูกออกแบบให้ถอดเปลี่ยนชิ้นส่วนได้ง่าย มีระบบแจ้งเตือนความเสียหายอัตโนมัติ และเชื่อมต่อกับฐานข้อมูลเพื่อรายงานสถานะเครื่องยนต์และเซ็นเซอร์ต่างๆทำให้สามารถดูแลรักษาได้สะดวกลดเวลาในศูนย์ซ่อม และเพิ่มเวลาปฏิบัติงานในสนามรบ สรุปแล้ว CV90 รุ่นปี 2025 คือการผสมผสานระหว่างพลังและเทคโนโลยีหากคุณมองหายานรบที่มีความ ความเร็วอำนาจการยิงและการป้องกันในระดับแนวหน้า CV90 คือหนึ่งใน ตัวเลือกที่ไม่มีใครมองข้ามได้ ขอบคุณที่รับชมรีวิวกับเราวันนี้หากคุณชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม RA AUTO แล้วพบกันใหม่ในรีวิวถัดไปครับ